สวัสดีค่ะ พบกับฟังก์ชันกำลังสองคลิปที่ 18 ซึ่งน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะคะในการสอน คลิปต่อไปน่าจะเป็นเฉลยแล้วนะคะอ้าวทีนี้เป็นการนำฟังก์ชันกำลังสองไปใช้นะคะ ก็คือเอาไปใช้แก้ปัญหาคือเป็นลักษณะของโจทย์ปัญหานะ ครูจะมีตัวอย่างให้สามอัน แล้วนักเรียนก็จะมีแบบฝึกหัดสี่ข้อครูมีสามข้อ รวมเป็นโจทย์อยู่เจ็ดข้อ ถึงจะเจ็ดข้อ แต่ว่ามันซ้ำกันนะ ตัวอย่างก็จะคล้ายๆกันกับแบบฝึกหัด เพราะฉะนั้นบอกเจ็ดข้อก็จริง เอาจริงๆมันจะมีประมาณ สามถึงสี่ ข้อเอง แล้วปลายภาคครูจะออกตามนี้นะ ปลายภาคครูโจทย์เดิมแหละ แต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็พยายาม ทำความเข้าใจเนาะมาดูตัวอย่างที่สามสิบเจ็ด ชายคนหนึ่งโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศในแนวดิ่ง ถ้าความสูงมีหน่วยเป็นฟุต แล้วก็ความสูงที่ลูกบอลโยนขึ้นนะนะคะได้จากสูตร f t เท่ากับลบ t กำลังสองบวก เจ็ด t เมื่อ t แทนเวลาเป็นวินาที ซึ่งถ้าเรามองจากตรงนี้เนี่ย จริงๆอ่ะ t เราก็คือค่า x นั่นเอง งั้นปกติเราก็จะกลายเป็น fx อันนี้คือของเก่าเลยเป็นแบบนี้ใช่ไหม เท่ากับ x กำลังสองบวก เจ็ด x ดังนั้น t ของเราในข้อนี้ก็คือค่า x นั่นเองนะคะ เอาละ เพราะฉะนั้น ft ก็คือค่า y นะคะ ถ้านักเรียนไม่ชินตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็น y ได้ แต่ว่าเนื่องจากเป็นฟังก์ชัน ครูก็จะไม่เขียน y นะ ครูจะเขียนเป็น ft ในข้อนี้ เดี๋ยวข้อต่อไปอาจจะเป็น fx อะไรประมาณนี้นะคะ เอาละมา เรามาดูซิว่าเริ่มต้นมาเนี่ย อันนี้ถือว่าง่าย เพราะโจทย์ให้ฟังก์ชันเรามาเลยนะคะ โจทย์ให้ฟังก์ชันเรามาเลย เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้ นะคะในการหา มาดูคำถามดีกว่าว่าเขาถามอะไรบ้างอ๋อลืมไป เวลาอ่านโจทย์นะคะ นักเรียนจะต้องแปลงค่าตัวหนังสือให้เป็นตัวเออไม่ใช่สิ ต้องเรียกว่าแปลงตัวหนังสือให้เป็นตัวเลขก่อน อ่าอย่าเพิ่งทำเนาะกำหนดให้ เสมอเลยนะ ถ้านักเรียนทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์โจทย์ปัญหานะคะ ในโจทย์เนี่ยจะมีแต่ตัวหนังสือ ไม่มีตัวแปร x ตัวแปร y ตัวแปร a b c ไม่มีนะคะ ดังนั้นนักเรียนจะต้องแทนก่อนว่าข้อความไหนที่จะเปลี่ยนเป็น x y z หรือ a b c อย่างข้อนี้เราจะกำหนดให้ t เนี่ยแทนเวลา แต่ในโจทย์ก็เขียนให้แล้วล่ะ แทนหน่วยเวลา งั้นถ้าถามเวลาก็คือหา t หรือก็คือ x นั่นเอง หน่วยเป็นอะไรวงเล็บบอกด้วย อ่ะ หน่วยเวลาเราใช้วินาที ต่อไปค่า y หรือ ft นั่นเอง เรามีแค่สองตัวนะ ความสัมพันธ์ของเราจะมีเวลากับมีความสูง งั้นถ้าอันนี้เป็น x ซึ่งเราจะเปลี่ยนเป็น t และงั้นอันนี้ก็คือ y แต่จะเปลี่ยนเป็น ft อันเดียวกันนะ อันเดียวกัน อ้าวงั้น ft หรือ y ของเราเนี่ยจะแทนความสูง มีหน่วยเป็นฟุต ถ้านักเรียนไปไม่ออกนักเรียนต้องคิดก่อนว่า เอ๊ะ เรามีความสูงกับเวลาเราจะรู้อะไรก่อน อันนี้จะเป็นตัวแปรต้นก็คือค่า x นั่นแหละ เวลาเรามองนะ แล้วก็อันไหนจะเป็นตัวแปรตามก็จะกลายเป็น y เช่น เราจะรู้ความสูงก่อนเหรอ แล้วค่อยมานับเวลา ซึ่งไม่ใช่เนาะเขาบอกว่าความสูงหาได้จากสูตรที่เกี่ยวเนื่องกับเวลาเห็นไหมมี t มาร่วม นั่นแปลว่านักเรียนต้องดูก่อนว่านักเรียนโยนลูกบอลไปกี่วินาทีแล้วอ่ะถ้าแทนอ่ะโยนลูกบอลไปหนึ่งวินาที นักเรียนก็เปลี่ยนตัว t เป็นหนึ่ง โยนไปสองวินาทีก็เปลี่ยน t เป็นสอง ดังนั้นแปลว่าจะทราบวินาทีก่อนแล้วค่อยมาทราบความสูงทีหลัง เพราะฉะนั้น t จะเป็นตัวแปรต้น อันนี้เป็นตัวแปรต้น งั้นความสูงหรือค่า y หรือ ft เนี่ยจะเป็นตัวแปรตามนะคะ เอาละ เพราะฉะนั้นในเรื่องโจทย์ปัญหาไม่ยาก อะไรรู้ก่อนก็เป็นตัวแปรต้นก็คือ x หรือ h หรือ t ในข้อนี้นั่นแหละ เอ่อ ถ้านักเรียนกลัวงงก็ไม่ต้องใช้ t ก็ใช้เป็น x ก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดีโจทย์เขาเขียนเป็นเวลา แล้วก็จะแทนเป็น time เป็น t อยู่แล้วนะคะ เอ่อ ซึ่งอันไหนเป็นตัวแปรตาม แล้วก็คือค่า y หรือ fx หรือ ft ขึ้นอยู่ว่าโจทย์ให้อะไรมา โจทย์ให้ t โจทย์ให้เป็น t งั้นอันนี้ก็เป็น ft หากโจทย์ให้เป็น x อันนี้ก็จะเป็น fx ก็แค่นั้นเองนะคะ เอาละ พอเรากำหนดตัวแปรแทนข้อความแล้วว่าแทนหน่วยของอะไรบ้าง เราไปดูฟังก์ชันหรือความสัมพันธ์ที่โจทย์ให้มา หรือสมการอันเดียวกันนะ ใช้คำว่าฟังก์ชันก็ได้ ใช้คำว่าความสัมพันธ์ก็ได้ ใช้คำว่าสมการก็ได้เหมือนกัน แต่ครูอยากให้ใช้คำนี้มากกว่าคำว่าฟังก์ชัน เพราะว่าเราเรียนเรื่องฟังก์ชันเนาะ เราจะไม่ใช้สมการนะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องสมการ หรือเรื่องความสัมพันธ์ อ่ะ ฟังก์ชันสร้างมายังไง สร้างมาตามโจทย์ให้มาตัวนี้เลย ยกมาเขียน ว่าค่า y หรือ ft ของเรามีสมการหรือมีความสัมพันธ์กันอยู่ในรูปนี้ ลบ t กำลังสองบวก เจ็ด t เอาละ หน้า t กำลังสองติดลบ อันนี้กับพาราโบลาความแน่นอน งั้นโจทย์ต้องถามเกี่ยวกับค่าสูงสุด ไม่มีต่ำสุดนะ มีแต่สูง เอาละกำหนดตัวแปรต้นตัวแปรตาม แล้วก็ฟังก์ชันหรือสมการมาเรียบร้อย ไปดูคำถามค่ะ จงหาเวลา อันนี้แปลว่าจงหาเวลาคือ t นะ t t หรือ x นั่นแหละ เท่ากับเท่าไหร่ ในขณะที่ลูกบอลอยู่สูงที่สุด สูงที่สุดก็คือ k นั่นเอง k สูงสุด เพราะเราเป็นอะไรเป็นฟัง อ่า เป็นกราฟของพาราโบลาคว่ำงั้นจุดเนี้ยก็จะกลายเป็นจุดสูงสุด k สูงสุดแต่เขาไม่ถามนะว่าเขาไม่ได้ถามนะ k เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์ไม่ได้ถาม แต่โจทย์ถามว่าตอน k สูงสุดเนี่ย ในขณะที่ k สูงสุด ค่า t เป็นเท่าไหร่นะคะ เอาละ ถ้าเป็นของห้องวิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณ ครูจะให้สูตรในการหาค่า k โดยตรงอยู่แล้ว อยู่แล้วก็คนนี้ไม่ต้องหานี่ หา t t ก็คือ x x x ก็คือค่า h ก็สูตรก็คือลบ b ส่วน สอง เอ สูตรตามนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยทำในข้อข้างล่าง ต่อไปข้อหนึ่งรู้แล้ว ต่อไปข้อสองค่ะ อ๋อลบเกินอ่ะ k เท่า k ไม่ได้ k เท่ากับ โจทย์ถามว่า t เท่ากับเท่าไหร่ในขณะที่ k สูงสุด เออ ทีนี้ข้อสองถามว่านานเท่าไหร่ลูกบอล อันนี้ก็ t เท่ากับเท่าไหร่ ลูกบอลถึงพื้นดิน ถึงพื้นดินตัวนี้หมายถึงค่า y เท่ากับศูนย์ ซึ่ง y ในข้อนี้ของเราก็คืออะไร ก็คือ ft นั่นเอง คือความสูงเป็นศูนย์นะคะ แทนลงไปในสมการ y ก็ได้หรือ ft ก็ได้ ใช้ตัวนี้ y เท่ากับศูนย์ก็ได้นะคะ หรือใช้คำว่า ft เท่ากับศูนย์ก็ได้ เอาละ เราจะเริ่มทำข้อที่หนึ่งก่อน ถามหาค่าสูงสุด แต่ไม่ได้ถามค่า k ถามค่า t หรือค่า x หรือค่า h นั่นแหละอันเดียวกัน งั้นข้อหนึ่ง งั้นเราจากโจทย์สมการตัวนี้นะ เราจะได้ a คือลบหนึ่ง จะได้ a คือลบหนึ่ง เขียนจะได้สิลืมคำว่าจะได้ จะได้ a เท่ากับลบหนึ่ง b เท่ากับเจ็ด c คือตัวตามหลังไม่มีก็คือศูนย์นั่นเอง c เท่ากับศูนย์ แล้วค่า t หรือค่า x หรือค่า h นั่นเอง สูตรที่ใช้ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ ถูกไหมคะอ่ะนักเรียนก็แทนแทนลงมาข้างล่างนี้ก็ได้ แทนด้านข้างก็ได้ครูจะแทนด้านข้างนะ เพราะว่าจะได้ใช้พื้นที่ข้างล่างด้วย a เท่ากับลบเจ็ดส่วนด้วยสองคูณอยู่กับลบหนึ่ง ข้างบนเป็นลบเจ็ด ข้างล่างเป็นลบสอง ลบหารลบเป็นบวกได้เศษเจ็ดส่วนสอง โอเค ถามเวลาก็คือค่า h ตอบเจ็ดส่วนสองวินาที แต่ถ้าโจทย์สมมติโจทย์ถามค่า k นักเรียนจะต้องใช้สูตรหาค่า k นะ ถ้าถามว่า k สูงสุดเท่าไหร่ ตอนนี้โจทย์ไม่ได้ถามนะ ถ้าถามหนูก็ต้อง k เท่ากับเลย เอาล่ะ ตอบตามนี้เลยว่า เวลาเจ็ดส่วนสองวินาทีลูกบอลอยู่สูงสุดเนาะ อ่ะ ตอบแล้วดังนั้น อ่า เวลาเจ็ดส่วนสองวินาที ลูกบอลอยู่สูงที่สุด อ่ะ แล้วก็ answer ข้อที่หนึ่ง ต่อไปข้อสองค่ะ โจทย์ถามว่า t เท่ากับเท่าไหร่เมื่อลูกบอลอยู่ตกถึงพื้นดินใช่ไหมคะ คำว่าลูกบอลตกถึงพื้นดิน ความสูงจะเป็นศูนย์ ลูกบอลตกถึงพื้นดิน นั่นแปลว่าความสูงใช่ไหม ก็คือความสูง มีค่าเท่ากับศูนย์ ความสูงในข้อนี้เรากำหนดเป็นอะไรแล้ว นี่ไงความสูงก็คือ เอฟ ที เป็นศูนย์ นั่นแปลว่าข้อนี้ถ้าแปลงเป็นกราฟมันก็คือจุดตัดแกน x นั่นเองนะคะ ความสูงเท่ากับศูนย์ หรือ f วงเล็บ t เท่ากับศูนย์ ทำไมเป็น f วงเล็บ t ล่ะครับครู ก็เรากำหนดไปแล้วไง ตรงคำว่ากำหนดให้ เนี่ย เอฟ ที แทนความสูง งั้นความสูงเป็นศูนย์ เอฟ ที ก็ต้องเป็นศูนย์ แทนลงไปในสมการไอในฟังก์ชันตัวนี้เลย เปลี่ยนซ้ายมือเป็นศูนย์ แล้วขวามือก็ลอกมา ซึ่ง ซึ่งมันก็คือการหาจุดตัดแกน x นั่นเอง อ่ะ จะได้ ศูนย์เท่ากับลบ t กำลังสองบวก เจ็ด t ศูนย์เท่ากับอ่ะดึงลบ t ออกมาเปิดวงเล็บได้ t ลบเจ็ดดังนั้น t มีสองค่าก็คือศูนย์และเจ็ด ศูนย์แปลว่าเราเพิ่งเริ่มต้นโยนถูกไหมคะเจ็ดก็แปลว่าโยนผ่านไปสักพักหนึ่งหมดแรงส่งลูกบอลลูกบอลก็ลอยไปสู่ไปถึงจุดสูงสุดหมดแรงที่เราผลักมันขึ้นไปอ่ะมันก็จะหล่นลงมาถึงพื้นเมื่อผ่านไปเจ็ดวินาทีแต่โจทย์ถามว่านานเท่าไหร่ก็แปลว่าต้องผ่านการโยนศูนย์นี่คือเพิ่งเริ่มต้นอ่ะความสูงก็เลยเป็นศูนย์ทีวินาทีที่ศูนย์ความสูงก็ศูนย์โยนขึ้นไปจนหมดแรงส่งก็วนตกลงมาที่พื้นอีกครั้งหนึ่งความสูงก็เป็นศูนย์อีกเท่าเดิมแต่ว่าว่าเวลาผ่านไปเจ็ดงั้นศูนย์ไม่ได้ใช้นะคะอ้าวศูนย์ตัวนี้นะไม่ใช้เราใช้ตัวนี้แทนนะคะอ่ะที่เราจะตอบแล้วอ่ะไม่มีที่ตอบเดี๋ยวคุณตอบข้างๆนี้แล้วกันเนาะเขาบอกนานเท่าไหร่อ่ะตรงนี้นะข้อสองดังนั้นนานเจ็ดวินาทีลูกบอลตกถึงพื้นดินลูกบอลตกถึงพื้นดินแล้วก็ answer อ้าวข้อนี้ครูออกข้อสอบด้วยแหละแต่ครูไม่บอกว่าครูออกประมาณไหนแต่คล้ายๆอย่างนี้แหละค่ะคล้ายๆกันอ้าวต่อไปข้อข้อข้อแรกอะตัวอย่างที่สามสิบเจ็ดถือว่าง่ายเพราะโจทย์ให้ฟังก์ชันมาแต่ถ้าอย่างเป็นข้อสามสิบแปดโจทย์ไม่ได้ให้ฟังก์ชันมาหนูต้องสร้าง f x ขึ้นมาเองนะคะเอาอ่านโจทย์ก่อนให้ x แทนจำนวนนับจำนวนแรกซึ่งไปรวมกับจำนวนที่สองและผลบวกจะเป็นสามสิบงั้นถ้าถ้ากำหนดให้ x เป็นจำนวนแรกงั้นจำนวนที่สองไปรวมกับจำนวนแรกเป็นสามสิบงั้นอยากรู้จำนวนที่สองมีค่าเท่าไหร่ก็เอา x ไปลบออกจากสามสิบสิก็ผลบวกเป็นสามสิบอะใช่ไหมเอาจำนวนที่หนึ่งบวกกับจำนวนที่สองได้ผลลัพธ์เป็นสามสิบงั้นถ้าอยากรู้จำนวนที่สองก็ต้องย้ายจำนวนที่หนึ่งซึ่งเป็น x ไปแล้วไปลบออกก็ได้เป็นสามสิบลบ x แบบนี้นะเอาละงั้นเราไปตอบคำถามดูซิครูทดให้ดูแล้วเอาไปตอบคำถามข้อที่หนึ่งจงเขียนจำนวนนับจำนวนที่สองในรูปของ x อ่ะมาก็เขียนข้อหนึ่งก่อนเนาะกำหนดให้อ่า x แทนจำนวนนับจำนวนแรกมาจากตรงนี้เลยเนี่ยที่โจทย์ให้มา x แทนจำนวนนับจำนวนแรกงั้นจำนวนที่สองเราทำยังไงนะเอา x ไปลบออกจากสามสิบเพราะเขาบอกจำนวนแรกกับจำนวนที่สองบวกกันไปสามสิบ สามสิบลบ x แทนจำนวนนับจำนวนที่สอง โอเค อ่าทีนี้ข้อสองเขาบอกจงเขียนผลคูณของจำนวนนับทั้งสองจำนวนงั้น ต่อไปก็ต้องกำหนดให้มันเขียนไปแล้วนะกำหนดให้ไม่ต้องเขียนอีก ก็กำหนดให้ x แค่นี้กำหนดให้ พอมันกำหนดให้หนูก็เขียนแค่ครั้งแรกพอไม่ต้องเขียนอีก งั้นเราก็ให้ fx แทนผลคูณ ตามนี้เลยหนูเขียนตามนี้ของจำนวนนับทั้งสองจำนวน แทนผลคูณของจำนวนนับทั้งสองจำนวนก็คือพูดง่ายว่าจำนวนนี้คูณกับจำนวนนี้แค่นั้นแหละ ปรากฏว่าเราก็ต้องไปสร้างผลคูณก่อนใช่ไหมก็คือสร้างฟังก์ชันขึ้นมาอ่าเขียนนี้นะ ต่อไปก็คือจงเขียนผลคูณงั้นก็สร้างเป็นฟังก์ชัน มันจะเรียงเป็นทีละบรรทัดอย่างนี้อยู่แล้วกำหนดให้ตัวที่หนึ่งตัวที่สองแล้วก็ fx ก็คือตัวแปรต้นตัวแปรตามเผอิญมันมีบรรทัดที่สองโผล่มาก็โจทย์ถามนะคะแล้วจะมีตัวแปรต้นคือจำนวนนับจำนวนแรกคือ x นี่ตัวแปรต้น ถึงจะทราบผลคูณเป็นตัวแปรตามนะคะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันหรือความสัมพันธ์หรือสมการแล้วแต่เราจะเรียก ฟังก์ชันก็คือ fx เกิดจากผลคูณของสองจำนวนงั้นก็เอาจำนวนแรกคูณกับจำนวนที่สองถูกไหมคะ แต่อย่างนี้ถือว่ายังคูณไม่เรียบร้อยนักเรียนก็ x คูณกระจายเข้าไปในวงเล็บอ่ะบรรทัดต่อมา fx เท่ากับ x คูณสามสิบได้ สามสิบ x x คูณลบ x เป็นลบ x กำลังสองแต่เวลาเราเขียนเราใช้กำลังสองขึ้นก่อนกำลังหนึ่งถูกไหมนักเรียนก็แค่สลับตำแหน่ง เอาลบ x กำลังสองไว้หน้าเอาบวก สามสิบ x ไว้หลัง อันนี้ก็ถือว่าถูกต้องแล้วงั้นข้อสองสร้างรูปเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าจงเขียนผลคูณของจำนวนนับทั้งสองจำนวนในรูปของ x นี่ไง fx คือผลคูณ ผลคูณเท่ากับสองจำนวนนี้คูณกันในรูปของ x แล้วจบข้อสองข้อสามก็ถามว่าจงใช้ความรู้เรื่องกราฟเพื่อหาผลคูณในข้อสองซึ่งเราบอกผลคูณมาแทนด้วย fx หรือก็คือ y นั่นเอง y ก็คือ k อ่ะพูดง่ายๆว่าก็ถามหาว่าผลคูณในข้อ k ที่มากมากสุดคือ k มากที่สุดเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นอันนี้พาทำสองวิธีเนื่องจาก k เนี่ยครูให้สูตรในสองสูตรไม่เหมือนกันเนาะอ่ะข้อสามถ้าเกิดเป็นห้องเอ่ออันนี้คือสำหรับห้องวิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณนะอันนี้กับศิลป์คำนวณอ่ะศิลป์คำนวณเราสามารถใช้สูตรได้เลยเพราะครูให้สูตรไปอยู่แล้วว่า k เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะหนูเขียนก่อนจะได้ a คือลบหนึ่งมาจากตรงนี้ a นี่คือ b c ไม่มีคือศูนย์ a b c a คือลบหนึ่ง b คือสามสิบ c คือศูนย์สูตรบอกว่า k เท่ากับ สี่ เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วน สี่ เอ แทนค่าเข้าไปค่ะ สี่ลบหนึ่ง ศูนย์ลบสามสิบกำลังสองเป็นเก้าร้อยหารด้วย สี่ เอ สี่คูณอยู่กับลบหนึ่ง อ่ะ อ่ะคุณไม่พอกูตอบตรงนี้กันเนาะ k เท่ากับพจน์หน้าอันนี้นะเป็นศูนย์แล้วก็เหลือแค่ลบเก้าร้อยก็ได้เป็น ลบเก้าร้อยหารด้วยข้างล่างก็คือลบสี่ลบหารลบเป็นบวก สี่ สอง แปด สี่ สอง แปด สี่ ห้า ยี่สิบงั้นผลคูณมากสุดคือสองร้อยยี่สิบห้าอ่ะตอบตัวนี้นะตอบในรูปของลักษณะผลคูณ ดังนั้น ผลคูณ มาก ที่สุด คือ สองร้อยยี่สิบห้า answer อันนี้สำหรับห้องวิทย์คณิตอ่ะครูเปลี่ยนสีมากเปลี่ยนเป็นสีเขียว ข้อสามนะ ถ้าเกิดเป็นห้องหกเจ็ดแปดข้อสามเขียนอย่างนี้ค่ะแบ่ง ตามสีเขียวนะสำหรับห้องหกเจ็ดแปดงั้นข้อสามอันดับแรกหนูก็เขียน A B C ไปก่อน เพราะคุณไม่ได้สอนสูตรนี้นะสำหรับห้องหกเจ็ดแปดเอ่อจะได้ A B C เหมือนเดิม A คือลบหนึ่ง B คือ สามสิบ C คือศูนย์แล้วหาค่า h เท่ากันกับ ลบ b ส่วน สอง เอ h เท่ากับลบ สามสิบ ส่วนด้วยสองคูณอยู่กับลบหนึ่ง ข้างบนเป็นลบสามสิบข้างล่างได้ลบสองหารออกมาได้เท่ากับสิบห้าแต่ไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะต่อไปหาค่า k k อ่าสำหรับห้องหกเจ็ดแปดครูบอกให้ว่าให้นำค่า h คือที่เราคำนวณได้เนี่ยไปแทนตรง x ที่โจทย์นะคะคือสองอันนั้นอ่ะลบออกแล้วนะ งั้นก็เลยได้เป็น k เท่ากับ อันนี้นะไปแทนเลย ได้ k เอามาแทนตรงนี้ เท่ากับลบในวงเล็บ สิบห้ากำลังสองบวก สามสิบคูณอยู่กับสิบห้า เท่ากับสิบห้ายกกำลังสองได้สองร้อยยี่สิบห้าเจอลบข้างหน้าติดลบ อันนี้คูณกัน เอ่อสิบห้าคูณสามได้สี่สิบห้าแล้วก็เติมศูนย์เอ๊ะลบกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย สองร้อย ยี่สิบห้าเอ๊ะตรงไหม อ๋อตรงกันเนี่ยตรงกันทั้งสีน้ำเงินและสีสีเขียวนะคะเอาทีนี้หนูก็ต้องมาสู่คำตอบว่าดังนั้นโจทย์ถามว่าผลคูณมากสุดใช่ไหมคะหนูก็เขียนว่าผลคูณ มากที่สุด คือ สองร้อยยี่สิบห้าแล้วก็ answer เอาล่ะสำหรับห้องหกเจ็ดแปดข้อสามให้ลอกสีสีเขียวแต่ว่าห้องห้องวิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณแล้วแต่หนูเลยค่ะว่าในข้อสามเนี่ยหนูจะลอกสีน้ำเงินก็ได้หรือสีเขียวก็ได้แล้วแต่ความถนัดของหนูนะหนูเลือกได้อ่านี่คือ ไม่แน่ใจครูออกไหมแต่น่าจะมีแบบฝึกหัดมีข้อนี้นะคะแบบฝึกหัดทำตามนี้แหละเพียงแต่ว่าครูเปลี่ยนเลขไม่ใช่สามสิบกับไม่ เอ่อกับไม่ใช่สามสิบอะหนูต้องไปหาเลขอื่นมา อ่าถ้าครูบอกว่าจำนวนแรกกับจำนวนที่สองบวกกันเป็นหนึ่งร้อยงั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยลบ x หนูก็เปลี่ยนสามสิบเป็นหนึ่งร้อย ก็ใช้วิธีการหาเหมือนเดิม เอาละ ต่อไปตัวอย่างที่สาม ซึ่งจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปครูจะเป็นคลิปเฉลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะสั้นนิดนึงเนาะ แต่หนูอ่านให้ครบนะ ตัวอย่าง สามสิบเก้า ชายผู้หนึ่งต้องการล้อมรั้วให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เพื่อทำการเกษตรโดยด้านหนึ่งของพื้นที่ที่ต้องการล้อมรั้วอยู่ติดคลอง ซึ่งไม่ต้องมีรั้วกั้น ถ้ารั้วทั้งหมด อ่ะ อันนี้ครูพิมพ์ผิดนะ เอ่อ ไม่ใช่มั้งหมดนะ เป็นทั้งหมด เปลี่ยนมอม้าเป็น เป็นทอทหาร เปลี่ยนมอม้าเป็นทอทหาร ตรงนี้ ถ้ารั้วทั้งหมดยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ความหมายหมายความว่าอย่างนี้ค่ะ เอาว่าเราวาดรูปประกอบเลย เขามีพื้นที่ทำการเกษตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อย่างนี้ และมีฝั่งหนึ่งเนี่ยติดกับแม่น้ำลำคลอง นี่เป็นคลองนะคะ เป็นคลอง เพราะฉะนั้นแปลว่าฝั่งนี้ไม่ต้องล้อมรั้ว เราจะเหลือรั้วอยู่ทั้งหมดสามด้านนี้นะคะ สามด้าน แต่ว่ารั้วยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เออ งั้นกูให้ด้านกว้างเป็น x แล้วกัน งั้นถ้าเราให้ด้านกว้างตรงนี้เป็น x งั้นฝั่งนี้กว้างนี้ก็ต้อง x เหมือนกัน ทีนี้ด้านยาวล่ะ อยากทั้งหมดมัน หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่มันฝั่งซ้ายก็ x ฝั่งขวาก็ x รวมเป็น สอง x กลายเป็นความยาวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ สอง x นะคะ อันนี้คือ คือด้านด้านยาวนะ เขียนยังไงที่มันดูพอดีพอดี อ๋อ นึกออกแล้วเขียนอย่างนี้ อ่ะ อ่า นี่คือด้านยาวนะคะ ก็จะกลายเป็นรั้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ หัก x ซ้ายมือหัก x ขวามือ ก็เลยเป็น สอง x นะคะ อ้าว งั้นเรากำหนดไปแล้วว่าด้านกว้างเป็น x ด้านยาวคือตัวนี้ อ่ะ มาเขียนคำว่ากำหนดให้ หลังจากวาดรูปประกอบเนาะ เออ ยังไม่ได้อ่านโจทย์เลย อ่านโจทย์ข้อหนึ่ง สอง สามก่อน จงหาความสัมพันธ์ คำว่าความสัมพันธ์ตัวนี้ก็คือฟังก์ชัน ก็คือสมการนั่นแหละอันเดียวกัน พูดง่ายคือหนูจะต้องมี y y ก็ได้ fx ก็ได้อย่างเงี้ย เท่ากับฝั่งนี้เป็นอะไรก็ได้ที่มีตัวแปร x ร่วมด้วย แค่นั้นเอง งั้นแปลว่าต้องหาก่อนว่าอะไรคือตัวแปรต้น อะไรคือตัวแปรตาม มันถึงจะรู้ความสัมพันธ์ วิธีการดูดูไม่ยากค่ะ ดูตามที่เขาให้มา ความสัมพันธ์ของอะไรกับอะไร แค่นั้นเอง ความสัมพันธ์ของ ของ ของนะเพียงคำว่าของนะ พื้นที่กับอะไร ความกว้าง งั้นแปลว่าเราต้องทราบพื้นที่ก่อน หรือถึงทราบความกว้างก่อน ทราบพื้นที่ถึงรู้ความกว้าง หรือรู้ความกว้างแล้วก็ไปหาพื้นที่ ซึ่งนักเรียนต้องรู้ความกว้างมาก่อน ถึงจะไปหาพื้นที่ได้ถูกไหมคะ เพราะสูตรในการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาว งั้นต้องรู้กว้างมาก่อนเนาะ งั้นอันนี้จะกลายเป็นตัวแปรต้น อันนี้จะกลายเป็นตัวแปรตาม งั้นความกว้างเป็นตัวแปรต้นก็ x พื้นที่เป็นตัวแปรตามก็คือ y แต่ข้อนี้ครูไม่ใช้ y ครูใช้ fx ตามนี้นะ งั้นกำหนดให้ x แทนความกว้าง fx แทนพื้นที่ เอามาจากตรงที่ครูตีกรอบสี่เหลี่ยมเนี้ย เขาให้หาอะไรกับอะไรก็ใช้ตามนั้น หามา ลบออก บรรยายแล้วก็ลุย หนู หนูจดเองได้นะ จดวิธีการคิดเองได้ ทดลงไปเลย ปากกาแดงดินสอ เอ่อ หรือว่าจะเป็นสีสวยๆก็ได้ หนูก็เขียนลงไปเลยว่าตัวเองเนี่ยจะเอา ตรงไหนมาเป็นความรู้ เพราะว่าทุกครั้งอ่ะก่อนที่จะเขียนเนี่ยครูจะสอนวิธีคิดก่อนเราก่อนเสมอ มา งั้นข้อหนึ่ง กำหนดให้ เห็นไหมว่าโจทย์เป็นโจทย์ปัญหาเนี่ยนักเรียนต้องเขียนว่ากำหนดให้เสมอว่าตัวแปรต้น x เนี่ยแทนอะไร ในโจทย์พื้นที่ของเราเนี่ยจะต้องมีความยาวกับความกว้างตามรูปเลยค่ะ เราให้กว้างเป็น x ยาวเป็นตัวนี้ เราใช้ตัวนั้นมาตอบเลย ให้ x แทน ความกว้าง ของสี่เหลี่ยมนี้ใช่ไหมคะ หน่วยที่เราใช้คือตามความยาวของรั้วคือเมตร ความกว้างหน่วยเป็นเมตร งั้นความยาวก็จะกลายเป็นตัวนี้ค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบลบ สอง เอ็กซ์ มาจากรูปนะ หนึ่งร้อยยี่สิบลบ สอง เอ็กซ์ เขียน x จะเป็นตัวคูณแหละ x ต้องหักลงหน่อยนึง ปึ๊บ แทน ความยาวหน่วยเดียวกันนะ หน่วยเป็นเมตรเหมือนกัน ต่อไปเราบอกตัวแปรตามก็คืออะไรนะ พื้นที่พื้นที่เป็น y หรือ f x นะคะ แทน พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ใช่ไหมคะอ่ะพื้นที่ สี่เหลี่ยม ผืนผ้า หน่วยที่ใช้จะเป็นตารางเมตรอ่ะตรมแล้วกันย่อทีนี้หาความสัมพันธ์หรือหาฟังก์ชัน อ่ะทีนี้เขียนว่าฟังก์ชันก็ได้เขียนว่าความสัมพันธ์ก็ได้แล้วแต่เราความสัมพันธ์ก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรที่ใช้ก็คือ กว้างคูณยาวถูกไหมคะอ่ะกว้าง คูณ ยาวอ่ะแทนค่าเข้าไป พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเราให้เป็น เอฟ เอ็กซ์ แล้วกว้างก็มาจากตรงนี้เนี่ยคือ x ยาวคือตัวนี้ กว้างเป็น x ยาวคือ หนึ่งร้อยยี่สิบลบ สอง เอ็กซ์ เหมือนเดิมค่ะเราต้องคูณกระจายเข้าไปให้เรียบร้อยก่อน ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ x ลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองแต่ครูบอกว่าต้องเอากำลังสองขึ้นก่อนใช่ไหมแล้วก็แค่สลับตำแหน่งกันก็แค่นั้นเองเราก็จะอุ้ย เราก็จะได้เป็น เอฟ เอ็กซ์ เท่ากับลบ สอง เอ็กซ์ กำลังสองบวก หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ็กซ์ อ้าวจบข้อหนึ่งแล้วจ้าเพราะสร้างฟังก์ชันแล้วหรือสร้างความสัมพันธ์แล้วข้อสอง ให้ x แทนความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้ว x จะมีค่ามากสุดเท่าไหร่ x ก็คือ h ถูกไหมอ่าทีนี้ก็เขียนว่า h เท่ากับเท่าไหร่หรือ x เท่ากับเท่าไหร่นั่นแหละอันเดียวกันมากสุดใช่ไหมสูตรที่เราใช้ก็คือลบ b ส่วน สอง เอ อันนี้นะเดี๋ยวไปเขียนข้างล่าง ต่อไปข้อสาม ชายผู้นี้ล้อมรั้วด้วยพื้นที่มากสุดเท่าไหร่พื้นที่ก็คือ k นั่นเองใช่ไหม k เท่ากับเท่าไหร่โดยความยาวเท่าเดิมก็คือร้อย ร้อยยี่สิบ อ่ะที่ครูเขียนข้อสองกับข้อสามไว้ข้างๆแล้วกันเนาะ ข้อสองหา h ข้อสามหา k อ่ะ เราเราใช้สูตรตัวนี้นะ อ่ะย่อลง ครูเขียนตัวใหญ่ไปนิดนึง อ่ะข้อสองเขียนตรงซ้ายมือนี้แล้วกัน ข้อสองจะได้ a ของเราตามนี้เลยนี่อยู่นี่ด้านมุมมุมขวาล่าง a คือลบสอง b คือหนึ่งร้อยยี่สิบ งั้นกราฟคว่ำนะ a ติดลบ a ลบสอง b เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ c ไม่มีก็คือศูนย์ ทีนี้สูตรที่เราใช้ h เท่ากับลบ b ส่วน สอง เอ เอาครูแทนไปทางขวามือแล้วกัน ลบหนึ่งร้อยยี่สิบใครไม่ถนัดก็แทนลงข้างล่างอย่างนี้นะ สองคูณอยู่กับลบสองข้างบนเป็น ลบหนึ่งร้อยยี่สิบข้างล่างได้ลบสี่ตัดทอนกันเป็นเท่าไหร่ตัดทอนกันเป็นสามสิบ นะคะดังนั้นความกว้างมากสุดคือสามสิบเมตร ความกว้าง มากที่สุด สามสิบเมตร อ่าแล้วก็ answer เอ็น เอส เนี่ย ต่อไปข้อสามทีนี้ข้อสามเนี่ยสอนได้สองวิธี เพราะข้อสามเป็นการหาค่า k ใช่ไหมค่า k ก็คือค่า y หรือค่า fx นี่แหละ เออเราใช้ a b c ตัวเดิมข้างบนนี้สีน้ำเงินจะเป็นห้องวิทย์คณิตกับศิลป์คำนวณเดี๋ยวสีเขียวจะเป็นห้องสี่ หก เจ็ด แปดนะ เอา k สูตรที่ใช้ก็คือ ซี เอ ซี ลบ b กำลังสองส่วนทั้งหมดด้วย ซี เอ เอาแทนค่าแทนไปด้านข้างแล้วกัน สี่ เอ คือลบสอง c คือศูนย์ หนึ่งร้อยยี่สิบกำลังสอง หารด้วย สี่คูณอยู่กับ a อ่ะปรากฏว่า ก้อนหน้าคูณกับศูนย์จะเป็นศูนย์ เราจะได้เท่ากับ ลบสิบสองกำลังสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ศูนย์ สองตัว แบบนี้นะข้างล่างลบแปด ลบหารลบเป็นบวกแปด แปด แปด หนึ่งเป็นแปด แปด แปด หก สิบสี่ ศูนย์ สองครั้งเอา หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตร นะคะตอบได้แล้วว่าดังนั้นมีพื้นที่มากสุด คือ หนึ่งพันแปดร้อย ตรมแล้วกันอ่ะครูที่ไม่พอแหละอันนี้สำหรับห้องห้องวิทย์คณิตคือใช้สูตรนี้ได้เลยแต่หกเจ็ดแปดครูบอกไปแล้วว่าค่า k อ่ะถ้าจำสูตรไม่ได้ทำไงนะให้นำค่า h ไปแทนในโจทย์โจทย์คือตัวนี้โจทย์คือ fx อยู่ตรงนี้ อ่ะข้อสามอยู่นี่นะสำหรับห้องหกเจ็ดแปด ข้อสามใช้สีสีนี้นะงั้นค่า k หาโดยเอา h คือสามสิบเนี่ยแทนลงไปในฟังก์ชันที่เราเพิ่งสร้างได้อ่าแทนยัง เราจะได้เป็นลบสอง คูณอยู่กับค่า x x เปลี่ยนเป็น h กำลังสอง บวกหนึ่งร้อยยี่สิบวงเล็บสามสิบ k เท่ากับ ลบสองคูณอยู่กับสาม สาม เก้า ศูนย์ สองตัว สิบสอง สามเป็นสามสิบหก ศูนย์ สองตัว อันนี้ได้ลบ หนึ่งพันแปดร้อย บวกกับ สามพันหก ได้ หนึ่งพันแปดร้อย เอาเท่ากันเลยนะคะถ้าหาไม่เท่ากันแปลว่าครูหาผิดมันต้องเท่ากันดังนั้นมีพื้นที่ มากที่สุด คือ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตร answer นะคะ เอาละ เพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยครูพาหาทั้งสองวิธีแล้ว แต่ทีนี้ห้องวิทย์คณิตไม่ได้บังคับนะว่าต้องใช้วิธีสีน้ำเงิน ใช้วิธีสีเขียวเหมือนห้องหก เจ็ด แปดก็ได้ แล้วแต่คนถนัดนะคะ ก็คืออันนี้ไม่ได้บังคับแล้วเนาะ เอาละ ทีนี้โจทย์มีอยู่สามข้อ ครูทำเสร็จหมดแล้ว ทีนี้หน้าที่เราคือจะมีโจทย์สี่ข้อนะ ในแบบฝึกทักษะที่ สามจุดห้า ข้อหนึ่ง สอง สาม และสี่ ทีนี้ถ้าใครทำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเฉลยนะคะ และนักเรียนส่งงานครูคือถึงหน้า เจ็ดสิบเอ็ด นะ ส่งในแอปนะคะ เอ่อ เดี๋ยวครูจะบอก deadline น่าจะวันพุธมั้ง เดี๋ยวครูเขียนลงไปในไลน์ห้องให้นะ โอเค งั้นคลิปที่ 18 จบเท่านี้ค่ะ